คือเดือนงามเราขี่ควายพาวัว แต่หนุ่มชาวเมืองหลวงพาคุณครวงเครื่องครัน อยู่กรุงอยู่นา มันก็ไอ้ฟ้าเดียวกัน ขี่ควายขี่เก่งก็เหมือนกัน มันก็พระจันทร์ดวงเดียว ผู้สูงอายุ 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 ลำปาง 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 สวัสดีครับ ขณะนี้ลุงแดงอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเสด็จอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ได้รับเกียรติจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเสด็จ ให้ลุงแดงมาเป็นวิทยากรเพื่อให้ความรู้ในการจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรในวัยสูงอายุให้มีความสุข วันนี้เราได้เรียนรู้ร่วมกัน และได้มีผู้มาศึกษาดูงานจาก องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านดง ก็มาร่วมด้วยในการอบรมในครั้งนี้ บรรยากาศในครั้งนี้มีความสุขมากๆ เราไปฟังความรู้สึกจากผู้ที่ผ่านการอบรมว่าเขาเหล่านี้มีความรู้สึกอย่างไรกันนะครับ
ในนามของประธานผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งผมเป็นข้าราชการ บำนาญ เดิมสอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลลำปาง ชื่อนายชัยพรคุณรัตน์นะครับ สำหรับวันนี้ได้ทำโครงการประสานงานกับลุงแดงได้มาให้ความรู้กับกลุ่มผู้สูงอายุ เห็นว่ามีประโยชน์ในการดำรงชีวิตข้อคิดสำหรับผู้สูงอายุในด้านสุขภาพจิต เป็นโครงการที่ดีมากนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านหากมีโอกาสรับฟังในการบรรยายแบบนี้จะมีข้อคิด สำหรับในการดำรงชีวิตอีกมากมายนะครับ ขอบคุณนะครับ
ผมชื่อนายทิตพันธ์วงศิลป์ครับ เป็นหัวหน้าห้องเรียนผู้สูงอายุอบตบ้านเสด็จครับ ที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเสด็จได้เชิญลุงแดงมาบรรยายเกี่ยวกับทำอย่างไรให้ผู้สูงอายุอยู่อย่างมีความสุข ได้ข้อคิดหลากหลายครับ ทั้งทางโลกและทางธรรม ซึ่งเราจะได้นำไปใช้ในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข ผมขอขอบคุณลุงแดงเป็นอย่างสูงครับ
นางเสาแก้ววงบุตรเจ้า ได้มาฟังบรรยายการใช้ชีวิตผู้สูงอายุ วันนี้ก็มีความรู้นักที่ลุงแดงได้บรรยายให้ฟังดีใจมากๆเจ้า
สวัสดีเจ้าข้าเจ้านางทัศนีเฟียนวิบูลย์เจ้า วันนี้มา ฟังลุงแดงบรรยายคุณภาพชีวิตสำหรับผู้สูงอายุทุกๆคนให้มีความสุขแบบทางธรรมทางโลกและทางธรรมให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเจ้ารู้สึกดีเจ้ารู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเจ้า
ครับและนี่ก็คือ
ความสุขและความทรงจำที่เราได้ร่วมด้วยช่วยกัน สะสมบุญด้วยกัน และเราจะได้ใช้ชีวิตให้มีความสุขในวัยสูงอายุกับพวกเราชาวบ้านเสด็จ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเสด็จที่ทำให้ลุงแดงและพวกเราได้มีโอกาสสะสมบุญร่วมกันในวันนี้ ขออานิสงส์แห่งบุญนี้จงบังเกิดแก่ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ด้วยนะครับ พี่น้องชาวไทยครับ
ผู้สูงอายุ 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 ลำปาง ลำปาง ลำปาง